เริ่มต้นครับที่ลัคนาราศีเมษนะครับ ราศีเมษนะครับ มีปัญหาครับเหนื่อยฮะต้องวางแผนครับ ต้องจัดการต้องอดทนต้องลงมือทำนะครับ ในเดือนเศษแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะพลิกแพลงหรือว่าทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ปัญหายังคงอยู่เนื่องจากดาวมฤตยูครับยังคงทับลัคนาราศีเมษอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาหรือกรรมเก่าวิบากกรรมเก่าก็ยังคงอยู่ ก็ต้องแก้กันไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะส่งผลทำให้ลัคนาราศีเมษเนี่ยถ้าวางแผนดีๆหรือเปลี่ยนรูปแบบในการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจนะครับก็จะส่งผลทำให้ทุกอย่างอ่ะดีขึ้นนะครับทีนี้มาดูด้วยว่าไพ่เนี่ยบอกอะไรเพิ่มฮะเรื่องงานนะฮะนี่ครับได้ใบนี้ฮะหมายความว่าจะต้องหนักแน่นมั่นคงต่อสู้ตั้งใจนะครับถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับลงมือทำเท่านั้นนะฮะถึงจะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องเงินเป็นยังไงบ้างต้องพูดคุยต้องติดต่อต้องเจรจาถึงจะผ่านนะครับถึงจะมีเงินเข้ามานะครับต้องวิ่งนั่นนู่นนี่นะครับเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ผ่านได้แน่นอนครับเรื่องความรักต้องดูแลใส่ใจนะครับต้องจัดการเวลาให้ดีบางทีทำงานเยอะอาจจะเครียดอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักนะครับส่วนคนโสดในชั่วโมงนี้นะฮะอยากจะให้โสดต่อไปก่อนนะครับเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพโดยรวมของเราดีแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพญาติผู้ใหญ่นะครับก็ต้องระมัดระวังดูแลกันไปนะครับเรื่องของโชคลาภนะฮะเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงนั้นก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับไปดูว่าการทำบุญเสริมดวงนะครับแล้วก็เลขนำโชคของลัคนาราศีเมษจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับในช่วงท้ายนะครับ ต่อไปนะครับคือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์เอางานเก่าโปรเจกต์เก่าสิ่งที่คิดเอาไว้เอามาทำนะฮะในเดือนนี้ฮะก็ลงมือทำแล้วก็จะเป็นผลดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลในความสำเร็จด้วยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันชาวลัคนาพฤษภนะฮะจะต้องลงมือทำตั้งใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะครับนี่ฮะงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหานะครับโปรเจกต์เดิมหรือสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยเอากลับมาทำจะดีมากนะครับแล้วก็ในช่วงปลายเดือนแบบนี้ฮะไพ่ใบนี้ให้ผลดีนะครับเนื่องจากชาวลัคนาพฤษภนะฮะอาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของการเงินนี่เลยเห็นไหมมีอะไรเก่าๆมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดการเงินที่ดีครับเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีพฤษภต้องดีแน่นอนนะครับตั้งใจนะเรื่องของความรักครับคนโสดถือว่ามีเสน่ห์มีคนเข้ามาคนมีคู่ความรักก็จะดีขึ้นด้วยครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับอ่าระวังช่วงท้องกรดไหลย้อนนะครับปวดหัวปวดหน้าปวดตัวนะครับสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังครับนะเรื่องโชคลาภเดี๋ยวไปว่ากันในช่วงท้ายนะครับ ราศีต่อไปนะครับก็คือชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นในเรื่องความรักด้วยนะฮะอาอาจจะเป็นดวงที่มีปัญหากันแล้วก็ยุติปัญหาลงในเรื่องความสัมพันธ์นะครับเริ่มต้นใหม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าท่านแล้วนะฮะว่ากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ไหมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหมกล้าที่จะมองโอกาสใหม่ๆหรือเปล่านะครับถ้าเรากล้านะครับเราเปลี่ยนแปลงเราได้เริ่มต้นนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีเมถุนนะครับซึ่งเรื่องงานครับนี่ระวังทำอะไรแบบผิดกฎหมายนะครับทำอะไรต้องรัดกุมละเอียดรอบคอบนะครับมันถึงจะดีอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำนะครับเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างต้องตั้งใจเลยละฮะต้องตั้งใจต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทำอะไรใหม่ๆบ้างการเงินมันถึงจะไหลเวียนเข้ามาเรื่องความรักนี่เลยฮะต้องอดทนนะฮะในนี้มันขึ้นคำว่าอดทนนะครับแต่ว่ามันถึงจุดที่มันอดทนจนถึงขีดสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นหรือว่าการตัดสินใจเนี่ยสำหรับคนที่ความรักไม่ดีหรือคบกันมานานแล้วมันไปต่อได้ยากนะครับมันก็เป็นจุดที่ต้องสิ้นสุดแล้วนะฮะก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขอยู่ด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับจะไปอยู่ด้วยความตายซากต้องทุกข์ทรมานนะครับเหมือนตายทั้งเป็นไม่มีความสุขเลยอันนี้ไม่ดีแน่นะครับนะเราเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะครับเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตามดวงก็สุขภาพไม่ค่อยดีเพราะนั้นดูแลตัวเองนะครับกลับมามีความสุขกล้าที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่าไปกลัวฮะนะเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับอันนี้คือชาวลัคนาราศีเมถุนครับ